อะไรพี่
ไม่ได้จับตัวมัน โนไอไอพม่าเขาเรียกอะไรนะ
พม่า อ่าพม่า เก็บหลักฐานไว้
เป็นอะไรอ่ะ
กระโดดสะพานเนี่ย
ทำไมเป็นอะไรบ้าง
ไปขโมยของเขา วิ่งหนีมานี่
นู่นมั้ง
ไม่มันกระโดดลงมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่กระโดด
แล้วหนีหนีตำรวจขึ้นไปข้างบน
ไม่มันก็หนีอ่ะเขา เขาร้องให้รัดสกัด
อ๋อครับ
อย่างนี้ไง
คือไปขโมยของเขา
ใช่ครับ
หนีมาจากทางไหนอ่ะ
วิ่งขึ้นสะพานลอยฮะแล้วก็ไปหลบห้อยห้อยตัว
อ๋อ
ในราวเหล็กตรงนู้น
อ๋อแล้วกระโดดลงมาเลย
แล้วผมก็เรียกให้ขึ้นมา เรียกให้ขึ้นมาสักพักเขาก็กระโดดมาฝั่งนี้อีก
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็วิ่งในราวเลยกระโดดเหมือนลิงอ่ะปุ๊บปุ๊บ
อ่า
กระโดดได้สองสามรอบสามก็ร่วงเลยเขาจับไม่อยู่
อ๋อ จับไม่อยู่ ไปขโมยโทรศัพท์เขา ไม่ได้วิ่งหนีตำรวจหรอกวิ่งหนีคนที่มันขโมยมา
นั่นแหละวิ่งหนีคนขโมยมานั่นแหละ
ตำรวจยึดได้อยู่นะ
ได้โทรศัพท์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่เครื่องอ่ะ
สามสี่เครื่อง
โอ้โห
โอเคนะ